สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาแนะนำพระ เครื่ององค์หนึ่งเป็นสมเด็จเนื้อดำ เป็นพระที่มีมวลสารเยอะมากตามรายละเอียดที่เพจ Facebook ศักดิ์สิทธิ์ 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 เขาเอามาแนะนำเนี่ยเขามี มวลสารประมาณ 2,000 ชนิดเขาว่าอย่างนั้นนะ มวลสารประมาณ 2,000 ชนิดมีดินสี่สังเวยผงสมเด็จวัดระฆัง ผงสมเด็จวัดอินบางขุนพรหมผงพระนางพญาผงว่าน108ขุนพันผงพระกุผงธูป โอ้เยอะแยะเต็มไปหมดเลย นะครับ พระนี้เป็นพระสมเด็จที่สร้างขึ้นมา โดย ท่านเจ้าคุณคม ท่านเจ้าคุณคมเนี่ยคือพระคมเป็นลูกศิษย์ท่านเป็นลูกศิษย์ของคุณแม่จันดีน้องสาวของ หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนวัดป่าบ้านตาดท่านก็เป็นลูกศิษย์ ตั้งแต่ เรียนหนังสืออยู่ ประวัติท่านนี้ตอนเรียนหนังสืออยู่ ที่ม.เกษตรได้ปีสองแล้วก็ ลาออกมาเป็น ไปบวชเป็นพระ แม่ชีจันดีท่านขอมาเป็น ลูกบุญธรรมหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าขอมาบวชแล้วก็มาปฏิบัติธรรมจนถึงขั้นที่เขาว่าเอาตัวรอดได้แล้วอ่ะแต่ระดับไหนเราไม่รู้ นะครับ ก็ ทุกวันนี้ ท่านเจ้าคุณคมได้รับแต่งตั้งเป็นพระคมได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าคุณคมเมื่อ2 เดือนที่แล้ว เป็นพระ วชิระยานโกศล นะครับ อยู่วัดป่าธรรมคีรี ถ้าติดตามก็ติดตามจาก Facebook วัดป่าธรรมคีรีได้ ผมเองก็ไม่เคยเจอท่านนะแต่ว่าดูท่าทางก็น่านับถือน่าเลื่อมใสมีสง่าราศี คนปฏิบัติธรรมเนี่ยตาจะมีประกาย ผิวพรรณผ่องใส ก็จะประมาณนี้ ดูได้ แต่ไม่ใช่ว่าถ้า ผิวพรรณไม่ดีแล้วก็ตาไม่สู้แสงก็ไม่ปฏิบัติธรรมก็ตอบอย่างนั้นไม่ได้ ตอบอย่างนั้นไม่ได้โดยตรงแต่ว่าในความเป็นจริงก็คือ กำลังของจิตเนี่ยมันบ่งบอกที่ตาความเข้มแข็งความเด็ดเดี่ยวในใจเนี่ยมันบ่งบอกแสดงออกมาทางสายตา ก็พระองค์นี้ทำบุญ800 บาทเป็นพระสมเด็จตะกรุด สามกษัตริย์เงินทองเหลืองทองแดงนะครับด้านหลังเขียนยันพุทโธ ด้านหลังเขียนพุทโธเห็นไหมเอ่ยเห็นแล้ว พุทโธและอุณาโลม ก็เนื้อดำ ก็งดงามคนที่เขาบูชาไปเนี่ยผมก็บูชามาเพราะว่าเขา เพจศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเขาไปโฆษณาเราก็เห็นว่าเงินก็เข้าวัดทำบุญก็ชอบทำบุญเนาะก็ทำไป เขามีตะกรุดเงิน ด้วยแล้วก็มีตะกรุดทองเหลืองแล้วก็แบบไม่มีตะกรุดแล้วก็มีตะกรุดทองคำตะกรุดทองคำองค์ละหมื่น ก็คงต้องมีศรัทธาเนาะ เราก็ไม่รู้ จำนวนสร้างก็ไม่ทราบแต่ว่าทำบุญประมาณเนี้ยองค์800 500อะไรอย่างเงี้ย นะครับ ก็ น่าสนใจน่าสนใจที่ว่าเป็นพระหนุ่มอายุประมาณ30กว่าเนาะ แต่ว่าสามารถปฏิบัติธรรมเจริญพระธรรมพระกรรมฐานได้จนเป็นที่โปรดปรานที่ชื่นชอบของ ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ในทางธุรกิจหลายคนก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาผู้ใหญ่ในทางการเมือง ไม่ทราบผู้ใหญ่ในทางข้าราชการก็เยอะ องค์ประธานองคมนตรีเนาะคุณสุรยุทธ์จุลานนท์พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ลูกชายก็เข้าวัดนี้ ตอนนี้ก็เป็นอาจารย์พระอาจารย์ของในหลวง ท่านพูดเองนะเราก็ไม่รู้ เข้าวัง ก็ประมาณนี้ครับพระองค์นี้ ได้มาที่ผมไปทำบินหน่อยหนึ่งนะเอากาวทา <laughs> เอากาวทาไว้ สักวันหนึ่งคงได้ไปหาท่านนะ วัดเห็นดูแล้วก็ใหญ่โต ดูในรูปนะ อ่ะขอบพระคุณครับ